สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องวิถีภูไท channel ค่ะป้าแพรยินดีต้อนรับพี่น้องสุขุสุขคนนะคะป้าแพรมีข่าวดีจะบอก วันนี้ป้าแพรจะปลูกรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานค่ะพี่น้อง รุ่นสุดท้ายของป้าแพรแล้วค่ะรุ่นที่ 4จะได้20ถาดค่ะปลูกเมื่อวานนี้มืดมือค่ะพี่น้องแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันเปื้อนนะคะ พี่น้อง อันนี้เหลืออยู่4ถาดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาส่งกำลังเจอมาเฮอป้าแพรหลายๆเด้อค่ะเด้อวันนี้รุ่นสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ก็ค่อยติดตามเบิ่งป้ากับลุงไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องตามเบิ่งผลงานป้ากับลุงไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสุขุสุคนค่ะ ที่เฮามาเบิ่งช่องป้าแพรเนาะป้าแพรก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เฮามาเยี่ยมมาชมช่องป้าแพรค่ะ ที่ถ้าคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้คอมเมนต์หรือว่าการดู ถ้าเยอะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อป้าแพรนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาจากข้าวโพดรุ่นที่ 1ก็กำลังจะออกดอกค่ะพี่น้องรุ่นที่ 2กะมื้ออื่นนี่ก็สิโฮดอีกค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าสิพาไปเบิ่งรุ่น 2รุ่น 3รุ่นที่ 4กับมื้อนี้กับเต็มปูอีกค่ะพี่น้องในเรื่อยๆก็ส่งกำลังใจมาให้ป้าแพรนำเด้อค่ะเด้อติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆค่ะป้าค่ะที่สูงค่ะรุ่นที่ 1กำลังโพดอกค่ะพี่น้อง รุ่นที่ 2ที่ลดลงมาอีกจักน้อยค่ะรุ่นที่ 2ก็หดกำหนดครบมื้ออื่นจ้ะรุ่นที่ 3ป้าก็ลุงกับมาหดมื้อเช้านี่จ้ะรุ่นที่ 3นะหดแต่เช้าอันนี้นะมารอบ 2แล้วค่ะพี่น้องพอดีเฮาไปกินข้าวออกมาค่ะนี่ก็ปลูกรุ่นที่ 4ค่ะรุ่นที่ 4ก็เลยอยู่4ถาดแล้วก็มืดแล้วก็ไม่ได้เป็นนี่ก็แล้วเบะแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามมึงได้เลยค่ะวันนี้ก็คือมืดเวเอสได้แล้วจ้ะบัดนี้นะเพราะแต่ถ้าหดน้ำแล้วก็เสิร์ฟปุ๋ยบำรุงอย่างเดียวค่ะบัดนี้นะก็มีในการดำมีในการปลูกกระดอค่ะพี่น้องในเรื่องก็เป็นกำลังเจอป้าเนาะอย่าลืมกดติดตามให้ป้าแพรด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ป้าพามาเบิ่งรุ่นที่ 2ค่ะพี่น้องเนี่ยรุ่นที่ 2มาถึงแปลงรุ่นที่ 2เลยค่ะพรุ่งนี้ก็จะครบกำหนดรถแล้วค่ะเนี่ยรุ่นที่ 2ของป้าอยู่ประมาณเพียงแอวค่ะพี่น้องบางต้นกับเพียงแอวบางต้นกับเพียงเอิกบางต้นก็น้อยบางต้นก็แต่ใหญ่เนาะแต่ก็งามอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ยอ่างของป้าเนี่ยต้นก็งามอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ยรุ่นที่ 2ที่ป้าวางงามๆแล้วก็เพิ่นสิงามไว้จ้ะนี่เพิ่นเห็นบ่สิงามท้อเดียวสิค่อนข้างสิเสมอเดียวค่ะพี่น้องเป็นบางส่วนเท่านั้นนะที่แบบมีเสมอหมู่ไปเลยค่ะพี่น้องนี่ประมาณนี้ค่ะ งามอยู่ค่ะ พอใจ พอใจ โอ้ ลุงเพิ่นยืนเลาะอยู่ถนนค่ะพี่น้อง พาเดียวดำหากะแล้วค่ะ กำลังเยอะมือ ป้าก็เลย โอ้ย ไปเบิ่ง ถ่ายรุ่นที่ 2 ให้พี่น้องเบิ่งก่อนซั่น เพราะว่าถ้าเฮาหดนี่นะ เฮาหดน้ำเสิร์ฟปุ๋ยนี่นะ เพิ่นก็สิสูงขึ้นอีกไปอีกค่ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งรุ่นที่ 1 ป้าค่ะพี่น้อง ดูลำต้นค่ะ ลำต้น เดี๋ยวถ่ายลำต้นรุ่นที่ 1 ให้ดูนะคะ ลำต้นเพิ่นก็ โอ้ย สูงค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เนี่ยกำลังจะออกดอกแล้วค่ะ นี่นะทุกคน ข้าวโพดป้ากำลังจะออกดอกแล้วค่ะ ดอกกำลังโผล่ค่ะ เนี่ย ถ่ายดอกให้ดูเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย อันที่ป้ามาถ่ายเสียงเขียดนะ เผื่อมีท่านได้ฟังอย่าลืมแวะเข้าไปฟังเด้อค่ะ เสียงเขียดนะ เพิ่นก็คือสิดีใจแฮงค่ะ เนาะ คือสิดีเจอเดียวคือกับคนค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่อยู่ก็ได้นำ ยามมื้อคืนน่ะ เสียงเขียดฮ้องน่ะ เนี่ยพี่น้อง ป้าจะถ่ายให้ดูเนาะ เนี่ยกำลังโผล่แล้วค่ะ เนี่ย อุ๊ย อาจสิย้อนแสงเด้อ ป้าสิหันไปทางใหม่ค่ะพี่น้อง เนี่ย กำลังโทมโผล่ค่ะ เพราะว่าหันไปทางทิศตะเวนตกไม่ได้ค่ะ แสงแดดค่ะพี่น้อง อุ้ย ต้นนี้แฮงอวบค่ะพี่น้อง แน่ สวยมากๆ เลย นี่ๆ ดูสิ ดูลำต้นสิ เนี่ย ข้าวเหนียวหวานเพิ่นสิเป็นเนี่ย ราก ดูราก ดูรากค่ะทุกคน เนี่ย ราก เบิ่งรากเพิ่นค่ะพี่น้อง เบิ่งแดดรากเนาะ อื้อหือ แบบใหญ่โอนอุดมสมบูรณ์เนี่ย ฮากกะดกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ นี่ลำต้นเพิ่น ต้นนั้นผัดต่ำค่ะพี่น้อง แต่ต่ำแต่เพิ่นก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดู แม่ดอกโผล่แล้วค่ะ ดูสิ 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 แม่พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ งามคัก งามคักค่ะพี่น้อง โอ้ย พอใจ ปลื้ม ถ้าเฮาเฮ็ดคักงานออกมาดี เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจกับผลงานที่เราได้ทำ เฮ็ดผลเฮ็ดให้มันคักแต่ตอนแรกโลดค่ะพี่น้อง ปฏิบัติให้ถูกต้องเพียงครั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เลยเฮาคิดว่าดีก็คือเฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้อง มึงเด้ มึงเด้ ดอกเพิ่นน่ะพี่น้องเนี่ย รุ่นที่ 1 นะคะ ดูสิ จนป้าสูง จนแบบ อื้อหือ แบบสูงค่ะพี่น้อง ป้าต้องยกกล้องป้าขึ้นมาแบบสูงเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย สูงกว่าหมู่หมดอันนี้นะ อื้อหือ เป็นตาออนซอนหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย โอ้ย อย่าเสียดายทีหลัง ถ้าอยากเฮ็ดผลเลยก็คือเฮ็ดให้มันคักไปโลดค่ะ อย่ามาเสียดายเนาะ เสียใจไม่ได้ทำดีกว่ามาเสียดายที่ มีแม้น เสียใจที่มันมีอันนั้นเป็นบางสิ่งบางอย่างเนาะ ดีกว่าเสียดายที่ไม่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง โอ๊ย ป้าก็จะเฮอ <laughs> ป้าเว้ามีหือ เอ้า เบิ่งค่ะพี่น้องเนี่ย ทำอะไรก็ทำให้ดีไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเด้อ โอ้ย งามงามงาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ มื้ออื่นก็มาหดอีกค่ะพี่น้องนี่นะ โอ้ ถ่ายพาพี่คือน้องเบิ่งพี่น้องนี่เห็นเด้อ รุ่นที่ 2 กับรุ่นที่ 3 ป้าหดมื้อเช้านี่ค่ะพี่น้องนะ น้ำเต็มอ่างอยู่จ้ะ เต็มอ่างเต็มร่องเลยค่ะ อันนี้ค่ะ รุ่นที่ 1 ป้าหดเมื่อวานค่ะพี่น้อง เมื่อวานหดรุ่นที่ 1 แล้วก็มาปุ๊ ก็หดรุ่นที่ 2 ค่ะนี่ นี่ค่ะ รุ่นที่ 2 เนาะ หนอนก็มีอยู่ค่ะพี่น้อง เมื่อเช้านี้ป้าก็หาเลาะแต่ดึกๆ แต่ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เพราะว่ามันมืดเนาะ ป้าก็ถ่าย ป้าก็มาเลาะก็เห็นแม่เพิ่นนำ ก็ได้บี้แม่มันนำแต่อยู่จ้ะ เมื่อเช้านี่นะ บีบแม่เพิ่น แม่ที่เพิ่นมาไข่นะ เพิ่นก็เห็น แต่เห็น ส่องไฟเข้าไปก็เห็นแต่โหล้อปะล้ออยู่ ตามันก้องอยู่ ป้าก็เลยบี้เอาซะค่ะพี่น้อง ต้องขยันเลาะจ้ะ เลาะไปนำ เฮาก็ได้หาเพิ่นไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆ แต่ว่าอ้าวค่ะพี่น้อง มีค่อยได้แดดเมื่อวานนี้ ป้าปุแบบแดดฮ้อน แดดฮ้อนแฮงค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ว่าเจ้าของเว้าดังอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บัดไปฟังแล้วเสียงก็ว่า ลุงว่าคือเว้าค่อยแท้ เฮาก็เว้าแบบเว้าดังอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ลมพัด โอ้ย ลมพัดงามจ้ะพี่น้อง ลมเริ่มมาแล้วค่ะ เนี่ย ลมพัด ลมพัดก็ได้แฮงอยู่ค่ะพี่น้อง ลูกชายว่าฝนตกอยู่ทางยโสบ่หรือแนวเลอ เพิ่นว่าฝนตกแม่ อยู่บ้านเขาฝนตก บ้านเฮามีตกนะ อากาศอ้าวๆ จ้ะพี่น้องเนี่ย ได้ลมมาพัดมาก็สิเย็นๆ อยู่ค่ะพี่น้อง งามอยู่ค่ะพี่น้อง ต้นเพิ่นอวบๆ นี่ รุ่นสองกัน ใบกว้าง ใบผิวสวย เห็นบ่นะ ใบกว้าง ใบหนาจ้ะ เห็นเฮาหดน้ำเสิร์ฟปุ๋ยได้สิเป็นอันนี้ค่ะพี่น้อง เห็นเฮาบำรุงไม่ได้ค่ะ ใบเพิ่นก็สิยาวแต้งๆ แบบสิมีได้น้ำหนักนะคะพี่น้อง แต่นี่เพิ่นก็อวบ เห็นบ่นะ ใบลอน สวยค่ะพี่น้อง บรรยากาศอากาศเย็นๆค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะหดน้ำบัดนี้กะป้าปลูกแล้วละกะ หดน้ำเสิร์ฟปุ๋ย ถ้าแต่หดน้ำเสิร์ฟปุ๋ยอย่างเดียวค่ะบัดนี้นะ คอยดูบำรุงรักษา กะเวะกะมีที่กะดอค่ะบัดนี้นะ เฮาก็บำรุงรักษาเอาจ้ะบัดนี้นะ แล้วเรียบทรงดำนี่เฮาสิก้านหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้อง อ้าว สิหันไปทางปุ้นกะ แน่เจอว่าย้อนแสงหรือบ่ค่ะพี่น้อง รุ่นที่ 1 ป้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ยนะ ผีเสื้อก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้องนะ เห็นบ่ อยู่แปลงป้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรนำเลยค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ อ้าว แต่เบิ่ง เอาเบิ่งช่องป้าแพรกะเฮ้ยมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาร่ำรวยร่ำรวยเด้อ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ